วันนี้มันมีความพยายามในการทำให้เรื่องสแกมเมอร์มันกลายเป็นเรื่องเฉพาะตัว เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมือง ผมยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้มีความโกรธเกลียดคุณธรรมนัสเป็นการส่วนตัว ผมไม่ได้มีความโกรธเกลียดนะคุณชนภัทรไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำนะครับผมไม่ได้รู้จักคุณเบนสมิธนะครับเป็นการส่วนตัวหรือนายยิมเลียเป็นการส่วนตัว ผมไม่ได้รู้สึก มีเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลย การทำของผมไปทั้งหมดเนี่ยมีแต่ทำให้ผมเนี่ยได้รับภาระในหลาย ๆ เรื่องมากขึ้นด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นคดีความไม่ว่าจะบางคนก็เป็นห่วงถึงเรื่องของชีวิตความปลอดภัย ผมทำไปทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้เงินอะไรเพิ่มทั้งสิ้นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ของชาติ เราถือว่าเมื่อเรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราได้สิทธิมากกว่าคนอื่น ๆแล้ว เราก็พยายามทำหน้าที่ให้มากที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะยืนอยู่ตรงนี้ได้นานแค่ไหน คิดแค่นี้ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กลายเป็นว่าเอาเนี่ยเอาเป็นเรื่องดราม่าไปหยิบเรื่องจ่ายเงิน 50 บาทค่าสมาชิก เป็นเรื่องของตกลงสมาชิกพรรคได้มาถูกต้องหรือเรื่องทั้งหมดเนี้ย มันเทียบไม่ได้เลยกับเรื่องผลประโยชน์ของชาติที่มีขนาดที่ใหญ่มาก วันนี้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนว่าภัยคุกคามของประเทศไทยเนี่ยที่ใหญ่ที่สุด นี่คืออริราชศัตรูของราชอาณาจักรไทยที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่าทุนสีเทา และทุนสีเทานี้กำลังจะยึดประเทศไทย ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเอาไอ้ประเด็นยิบย่อยเนี่ยมาเบี่ยงประเด็น แล้วทำให้มันกลายเป็นเรื่องของการตีกันของคนไม่กี่คนเนี่ย ผมว่าประเทศไทยเราจบฮะ วันนี้เราต้องตระหนักได้แล้วว่า ทุนสีเทากำลังยึดประเทศไทยทั่วทุกแห่งของภูมิภาคไม่ใช่แค่กรุงเทพนะครับ แต่ทุกจังหวัดเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของทุนสีเทาทั้งสิ้น